สวัสดีค่ะทุกคน Hello Hello everybody จ้า วันนี้พี่อ้อมาเก็บเห็ดกับพี่โอ๊กนะคะ ซึ่งพี่อ้อดีใจมากๆที่พี่โอ๊กอยากเข้าป่าเก็บเห็ดด้วย เราไปดูกันค่ะว่าจะมีเห็ดให้พี่โอ๊กได้ดูกันไหม ไปกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยนะคะ พี่โอ๊คเป็นคนขับรถให้นะคะ
เรื่อยๆลูก
ดูหมวกเด็กอูสิ เด็กอูก็เป็นอย่างเงี้ย เจอแล้วค่ะทุกคน มีไข่เห็ดระโงกด้วย สุดยอดมากๆเลย พี่โอ๊คก็ได้รู้ว่าเห็ดมันออกแบบนี้นะคะ
อันนี้นะมันอยู่ข้างในลึกๆคนไม่ค่อยเห็นก็เลย รอต้องให้มันบานซะก่อน เนี่ยอันนี้บานแล้ว เพราะว่าคนไม่เห็น เพราะมันอยู่ข้างใน อ๋อ เห็ดระโงกบาน โอ้โห สวยมากเลยเห็นปะเห็นปะ สวยมากเลยอ่ะ สุดๆอะธรรมชาติสุดๆมากเลยอะพี่ ขอยืมกล้องนิดนึง โอเค แต่สีมันไม่ไข่เนาะ อันนี้มันเป็นสีไข่แต่พอในกล้องมันสีไม่ไข่อ่ะ อันนี้สีไข่ละ
ไม่ได้กด
โอ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยสวยสวย อ้าว
เคลียร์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 
โอ้ยยายไข่เมื่อเถอะแม่ เมื่ออีลีบานนี่ บอกเยอะด้วยโอ๊กมาเข้าป่า
ปีนได้ไหม
โอ้อีกไข่ปะนะโอ้ไม่ใช่ อันนี้หนึ่งไข่ค่ะ หนึ่งไข่ สวยงามมากเลยอะไข่เนี้ย อืม นี่ นี่ อีกไข่หนึ่ง นี่ไข่ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันจะอยู่ มันจะเพิ่งจะโผล่ไง ได้อยู่ลูก นี่เห็ดดินนะคะ เห็ดดิน เห็ดดิน มันมัน เจออีกแล้วทุกคน สวยมาก สวยสุด สวยสุด นี่คือไข่เห็ดระโงก ใบไม้ออกก่อน ว้าย เห็นปะ ไข่ที่สองโผล่ออกมา จะเอาใบไม้ไข่ที่หนึ่งออก ไข่ที่สองโผล่อะ อืม ไข่สองไข่ อะไร ซูมเข้ามาที่เห็ดก็ได้ ซูมเข้ามา โอเค นี่เห็ดดิน สองดอก โอเค ทุกคน ทุกคนเห็นเห็ดแล้ว จะให้ดูนะ นี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ นี่ไงนี่ไง ใหญ่ไหม มากสวยสวยสวย ขอกล้องหน่อย ทุกคนดู คนดูทุกคนดู ว้าว โอ้ยซูมไม่เห็น ซูมก็ไม่ มันเป็นสะท้อนแสงอะ สะท้อนแสงเออ อันนี้ไม่สะท้อนดิ
ของหนูล่ะของหนูล่ะ
หลายสั้น
มีหลายสั้น
เราก็กลับบ้านนะคะ ก็ นำเห็ดมาล้างนะคะ เราก็จะล้างเห็ด ให้สะอาดนะคะ เพื่อจะไม่ให้มีดินติด ล้างให้สะอาดนะคะ นี่ก็จะมีไข่เห็ดระโงกนะคะสำหรับไข่เห็ดระโงกนะคะ
อันนี้จะเป็นเห็ดไข่เห็ดระโงกนะคะ
เราก็จะไม่ว่าจะเห็ดใดๆก็ตามนะคะ
ไข่เห็ดระโงกที่มัน เก็บไว้
เราก็จะถนอมอาหารโดยการต้มอ่า
ลอง
ต้มเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ นี่มันจะมีเห็ดบานแล้วก็ต้ม ต้มไว้หมดเลยค่ะ ต้มเสร็จปุ๊บก็จะน่าทานแบบนี้ รับรองว่าอร่อยนะคะ ถ้าทานแล้ว นำไปแกงก็ได้ นำไปผัด นำไปทำประกอบอาหารหลายๆชนิดก็ได้นะคะ อันนี้คือนึ่งเห็ดนะคะ นึ่งเห็ด จิ้มน้ำจิ้มอร่อยสุดยอดค่ะ นึ่งเห็ดแบบนี้นะคะ
จะก้อยเห็ดระโงกให้ตานะคะวันนี้ นี่เห็ดระโงกกับเห็ดอันนี้ เห็ด เห็ดโคน เห็ดปวก
วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ รวนต้มให้สุก ก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ปรุงรสนะคะ ใส่มะนาวด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อน บ๊ายบาย